โอ๊ย
สบายดี
บายป้าลุง
สบายดีจ้า
บายป้าลุง
มาเก็บมักแตง จักมีบ่มี
แตง ให้กินนี่ ลีกินเบิดหรอบ่จัก เออเสี่ยวลิงเขาอยู่แล้วเสี่ยวลิงเขานะ
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคน พบพ่อกับพอลล่าอีกแล้วจ้าพบพ่ออยู่กลางป่ามันพี่น้อง เมื่อนี้เขาก็สิมาขุดจิรอแล้วเขาก็ต้องมาแวะสวนพี่น้องมาแวะเก็บแตงเก็บข้าวโพดจ้า แล้วข้าวโพดสลอยนะหาวไปแล้วสู
แม่แม่
เก็บรถ
เฮ้ย เก็บแม่ลองข้าวโพดนะ
เก็บเอาเก็บเอาเออ
จ้าเอาบ่เทิง
เอาบ่ถึงบ่
เอา
จองลง
แตงได้
โพดสลอย
โอ๊ย เฮ็ดตะขอ แม่
มีบอกแตกสุกโอ้ยเสียดายต้นบักผิกเด้ มันล่มพี่น้อง ต้นบักผิกแต่มันล่มเสียดายเลยมันล่มหรือมันกระตายทั้งที่มันงามงามได้
มาแตง
ใส่ลูกเก็บเอา เก็บใส่กระตานะ หาเบิ่งอีกดูมีบ่
มีเดียว
ใส่หาเบิ่งดีๆ ใส่มีบ่จักก็มีหมากใหญ่บ่จัก
เอรักดี
มึงนั่นเลยหลุดเขาอยู่นะ
แตงมันหนักดีบักตาบ่ แตงเนี่ยวะ
หาเก็บหมากแตงก็เด้อพี่น้องเด้อ
นี่เอา โอ้ย นี่เขา
นี่ โอ้ยช้ำเดียวกับเจ้าเลย
เอาได้ไหม
ยังล่ะ
แกงซุป
แตกยัง
แตงซุป
สายไปแล้วแตกสุกแล้วเบิ่งดู
แตง
สุกคือสิหมักน้อยแท้
แตงซุป
เก็บเอา เก็บให้แม่เบิ่งดู ใจสุกบ่ โอ้ยสับเจ้าของใส่หมักน้อย สุกอยู่บ่ สุกอยู่
ซุป
บีบเบิ่งแล้วบ่
แตงกระเด็กบ่
แข็ง
แข็ง
มันมีหนอนเขาเห็นเหร
บ่
เห็นแต่
ไม่หมักแตงเน่าบ่ เราพักกันมาเก็บหมักแตง
เอา เอาเด็ก
ยังเหลือหลายนะพี่น้องไอ้หมักแตงกันเด้ลูกๆหลอกหล่อนอยู่
จะมาหันถึงเลย
ก็เก็บเสร็จนี่คือสิเบิดแล้วมันเริ่มแก่แล้ว
มาแตงนี่
ใส่ เก็บใส่กระตา
เอาไปอ่ะ แม่เขาอยากกิน
อยากกินหยัง
หมักมีแม่ละเอียดป่ะ เอาหมักมีมาปลูก
เขาแม่บอกนี่อ่ะ ให้แม่บอกนี่งาน ให้แม่
เห็นบ่
แต่บ่เห็น
เห็น ต้นแบบนี้นะหลายต้นอยู่ได้ไม่ปลูกนะ
แท้ทางผู้เห็น
เหยียบมันมัน
ยัง
แตง
ใส หน่วยใหญ่บ่
ไหวแล้ว
เออเก็บเอาเก็บเอา
แม่ว่าให้มันกระโพด
เก็บ ถ้าใส่กระตาแล้วเบ็ดโตไป ใส่กระโพดเก็บเอาเนาะ โพดสลอยพี่ดอกเอ้ย กระโพดน้อย
แม่มาเอาหมักแตง
แต่ใกล้สิเบิดแล้วมันเหี่ยวมันหาว่าแหละเก็บเช็ดตีก็คือสิเบิดแล้วพี่ดอกเอ้ยถ้ากินสวน ถ้ากินสวนหน้าบัดนี้สวนหน้ากำลังออกดอก
มา มาพี่ที่เป็นเลยดิมันน่าเกลียด
เน่าเลยโอ้ยมาเบิ่งมันหน่วยบักไก่มาไม่ผัดเน่าเลย
ไปแม่
มาแล้วก็บ่ฝนตกฮะมันสิเน่าบักแตงนะ มันเน่าแล้วลูก
มันนอนคือมัน
อืมมันเน่านอนกระจือมันแต่ว่า มันกับพี่ลึกกว่ามันพี่ดอกเอ้ย
แมว
มันไอ้ยังสับปะงามกระดอกกระเดียแท้
ไหนยังแม่
มันสามเดือน สามเดือนเต็มแล้วมันกับพี่ดอกเอ้ย ตัวสิมีเลียงหมดจักละ
อุ้ยเอ้ย
ฮะ ตกใจหมา หมานี่ก็หมาบ่มีเจ้าของมันนำมาเฮ็ดหยัง บ่แม่นหมาเฮาก็นำมา
กูจะเตะเสียมจ้า เสียงพวกหัวมา
พี่น้องเอ้ยมาเก็บบักแตงพี่น้องก็ยังเหลือหลายอยู่ใช่นะมากไงบ่ได้มากนะ
อ่ะ
พี่แต่พอดีกินพอดีกินพี่น้อง
มาไหม
เอา
เก็บเอาให้เบิดรถมันไอ้นี่แหละมันสิเบิดยามมาแล้ว
เอาหน่อไม้ แม่หน่อไม้เอา
หน่อไม้หยังล่ะ เราจะไปแกงบ่
เห็นหมาหนังอยู่บ่แม่
ยางเอาดิ
หลาจะไปแกงบ่หน่อไม้นะ
แม่บัวลี่
บ่มีแต่แหละมันไปแล้วแหละ
ไปใช่ไหม
ปัจจุบันจะปู่บ่จัก
ไอ้ยังแม่
ลิง หน่วยสุกอยู่นี่แต่ว่าหน่วยใหญ่เมื่อนั้นนะว้ายสุกแล้วแตกสุกแล้วตาตาบ่แตกสุกสมัครใหญ่แท้ ป้า
ถูกจะบาเนาไปจ้ะ
จักว่าเน่าบ่จักสูคันเน่าเลยเสียดายตายห่าหมากใหญ่แท้
เอาละ
ทุกอยู่แล้วเย้
เน่าบ่แตง
อืม
แต่ว่ารถขวัญแล้วสุกแล้ว
อืม
แตงสุกมันรถขวัญแหละเด้บ่เน่าดอกมันซ้ำซื่อๆพี่ดอกบ่บักแตงสุกสักหน่วยใหญ่แท้ป้า เก็บเอาให้เบิดรถเบิดเซ็ตมันเลย เอาไว้กระดาวทิ่มซื่อๆใส่ยักไส้ไปในตะกร้าก็
จะเล่น
ล้นกระตาพี่น้องเอ้ยมาเก็บบักแตงสิโละบักแตงแล้วว่ามัน เครือมันเถ่าไปแล้วพี่น้อง
ถ้าไอ้ฮักมันโตซ้ำใดแล้วบ่ฮักมันโตซ้ำนี้แล้วไอ้ตีมันโตซ้ำสองแล้วไอ้ล็อก
หากแตงมันกะลูกใหญ่ นางบริยานนะจ๊ะลิงนี่นางถือเสียมมานำนะจ๊ะ แลดมาใส่นางนักสิฟ้าเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็ทำไมสั่งไผ่พ่อแม่ปลูกไว้แต่โดนแต่ใดแล้วพี่น้องเออแต่ว่า
ขอต้นไม้
มันก็บ่ใหญ่ดอกเพราะว่าใหญ่มาน้อยหนึ่งเขาเจ้าก็หักไปกิน
แม่ตะกี้ลิงลิงฮะเขาขี่รถมาเห็นลิง
บ่อยู่ไส
เกิดมาอย่าไม่ลืมเอา
อ๋อ ลิงผู้ใด
ลิงเขาเคยเก็บ
บ่มันมาอยู่ในรถบ่
มันมันนั่งมันเลยหลดคนแหละ
อ๋อลิงเขาเรียก
มันยัง เฮาบ่ฮาตอนกี้ตอนตอนเฮาคนมันพอเอามันลุงลุงสาวใจแกงให้มันกิน
บ่มันกินบ่
อืมกินเลยมะกล้วยก็กิน
อ๋อ อันนี้ลิงน้อยนี่กินยังซะนี่นะ
ลิงน้อยกินมะแตง
กินมักแตงบ่ดินะ ลิงน้อยหลักกินมักแตงบ่
ก็ผูกเชือกแม่แม่
อ๋อเขาผูกเสือกเมียน
เขาว่า เขาเขาว่าไม่ครบคน
อ๋อเขาไว้มันครบคนเขาเลยผูกไว้บ่
อืมตัวใหญ่เลย
มันดื้อบ่
รถรถ รถจะว่าย้อนดักดัก
เออมันดื้อ
ว่าเขาเอาได้ทำไมคะ
เขาเอาทำไมสั่งไผ่ล่ะพี่น้องไปปลูกไว้ดอกบ่ได้ยังได้
มันดื้อ
แต่สมัยได้แล้วจดก่อนบ่ใหญ่ฮะบ่อยู่เขาก็หักที่เป็นไม้หวงห้าม
มากมากแล้วก็จับแบบไปจับเอาสิ
บ่
จับเอามากินจีกจีกจีกออกสิ
อ๋อ อ๋อ
มันนักว่าอ่ะมันจูบไปจีกจีกจีกนี่แหละ
อ๋อปกติกเป็นบ่ ปกติกเป็นคือปกลานะบ่
มันเอามือมันจีก
อ๋อ
มือมันน่ะ มีสองมือ นี่ก็ เอา เอากระต้นกระโตมันน่ะมีสีขาวหมดเลย
บ่
เรื่องว่าอยู่
ที่
ไปเบิ่ง
ที่ แม่สีดำน่ะสีดำน่ะพาต้นไม้หัก
อ๋อ
ต้นใหญ่เติบช้ำช้ำต้นไม้เลือดต้นใหญ่เนี่ยมันช้ำน้ำน้ำพอปถั่วมัน
อ๋อ
มันไปใส่
ปกลาบ่ญาติบ่ลิง บ่
จักจักมันไปใส่แล้วแม่ลิง
ปกลาบ่ญาติมันครบบ่ลิงนะ
ย่านแหละมันง่ายตัวใหญ่แขวมันยาวเจ๊อืมยาวยาวแขวมันนะ
เอ่อ ยาวสัปดาห์
คือหยักเลย
ไอ้ฮักมันโต
เดี๋ยวคืออยาก
ลิง
ทำไม
ลิงตีตีกับหยักหยักตาย
เออบ่ ปลามันใหญ่สับหยักผู้
อืม ในหนังนะพูก ตำตำคนจนตามันสวยคน
อ๋อ
คือคือคือดำน่ะมัน แม่รวย คนคนตายนั่นมันมันกระจกเอา
อ๋อคนตาเล็กน่ามันจกเอา
เออมันกำลังมันกำลังตกดีแต่มันจบเอา จบเอามันแล้วมันเอาคนขึ้นมามันก็เอาใส่มือมันคนตัวน้อยแต่ว่าอ้าไผนะ
เออ เงินพ่อมึงบ่
อืมเขาเป็นพ่อถวยฮุบลงไปคลองแล้วน่ะ
เออขี่เหือเมื่อ
แม่น
บ่แม่นบ่
พ่อแม่น มันไวเวอร์มันมันไวนะแม่
เออมันไว
เมื่อก่อนกองใจ ก็มันแข่งนะ เมื่อยจนตกน้ำ
อ๋อจะตกน้ำ
ไอ้ฮักมันตกน้ำ
สภาพเด็กดอยพี่น้อง
ไอ้ฮักมันโตซ้ำได้แล้วบ่ฮัก
มีอยู่ ปะ
อะไรวะ
แปลงแครอทพี่น้องเอ้ย ปะปะปะ
เสียงคือปาก
มันเหมือนอะไรวะ
เหมือนปากคอแม่
บ่บ่สิถือ
อืมอะไรนะ
ปะปะ
นี่ซื้อนี่
บ่แม่สิถือมันยาว
ห้องบอก
เอิ้นพ่อบ่เอิ้นดู เอิ้นพ่อมึงใส่เบ็ดไปแล้วนะ
นะ
ขี่เหือเมื่อ
เด็กแม่นอะไรล่ะ
เอิ้นดู เอิ้นดู
กับปีชาเลยล่ะ
แม่ต้นไม้ พ่อ
ตกไดตกได
เอ๊ะ
ตกได
ที่สร้างเป็นเป็นแต่เพื่อเพื่อ
เห็น
เอิ้นดู เอิ้นดู
พ่อ เย้ ได้เมื่อ เขาหาเพชร
แล้วแล้วใส่เบ็ดนะ
ด้วย พ่อ นี่นี่
เขาหาเพชรจนเมื่อยถูกแล้วไปหาเพชรเชีย
เขาได้เฮ็ดปัว
แล้วแล้วใส่เบ็ดนะ ยังอยู่ ก็สิขี่เหือเมื่อขี้คร้านย่าง บ่
ยงบุ
ปะปะเมื่อเฮาก็ได้ปะ ค่ำแล้ว
ถ้าเราจะได้ขี่เรือ รถพายุหูเพียงอาช่อง
เออลืม ปะเมื่อเมื่อเมื่อมาอุ้มอะไรไปแตกสุกไงนี่ พี่น้องเฮาก็สิได้เมื่อเลยเด้อจ้า
เรือเมื่อน้ำเจ้า
บ่ได้บ่ขี่ได้ตกน้ำได้
มือบ่น้ำเนี่ย
น้ำไหลเป็นตาย้านคือหยังนี่
เรื่องเรื่องปี
ลิงปีบ่ ลิงปีขี่เหือ
ได้ลิงในในลุ่มมาได้ขี่เรือเบิ่งเบิ่งกบเบิ่งเขียดอยู่
บ่ลิงปี นี่พี่น้องมักแตงกระเต็มกระตา
นี่ปีเอามือน้ำแน่
มักแตงกระเต็มกระตาจ้าพี่น้องจ้าพอดีตำพอดีกินพอดีแซ่บจ้า
ไม่ได้ยินบ่
มักแตงนะ
จีลอกกระเครื่องกระตา
มักแตงนะอยู่ไหนมักไงพ่อเอ้ยพ่อลิงเอ้ย ลิงเด้มากินมักแตงเด้อ
ปะปะย่างย่าง
เลี้ยงน้ำตามเข้าไป
บ่ ปะย่างย่างย่าง ตัวยางไปข้างหน้า
เจ้าเป็นผีบ้าเจ้าว่าเหมือนเฮา
เออ
เจ้าผีบ้า
เออ ตาเบิ่งเออหน่วยใหญ่ตา นี่
โอ้ย น่ากลัวเลยค่ะ
ตาเบิ่งเออหน่วยใหญ่ สิได้ดึงแล้วพอดึงแล้วบ่จัก
ผูกหน่วยผูกพอหนึ่งนะแม่
บ่หน่วยแก่บ่อันนี้มันแก่แล้วบ่
ง่ายกว่าหน่วยนี่อีก
เจ้าพอดึงก็เป็นหนึ่งกินซะสู่ไปเฮ็ดโบกหวาน
มันหมอก
พันใหญ่บ่บักเออนี่
มันหมอกคนมันจังนะ
อ๋อมันหมอกคนเนาะจังแก่
ไปพี่
เหยียบตัวแบบนี้แรง
มันอันนั้นนะคะ คายนะคะ
ค่ายเด้ป่าบักเออนะ บักเอออยู่นี่นะงามงามพี่น้องเอ้ยงามโพดงามโพงามบักโมบักแตงแต่หมากบ่ติด บ่แม่นได้จักบ่จักหน่วยเองบ่จักเนี่ยนะ
สามสี่หน่วย
ว่าได้เปิดเบิ่ง อยู่บ่อนนี่ก็มีบ่อนนี่นะ นี่อยู่บ่อนหอยนี่มีอยู่หมากหนึ่ง
มาพี่ลงมาพี่
พี่น้องบักเออกายใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย ใกล้จะได้กินแล้วแหละหนึ่งหมักเออ แต่ได้มามันกระบดกเน็ตยอดเป็นถึงกิจสู่ยอดสะปงามแท้
แล้วอยากพูด
พี่น้องป่ามันกระโพดโพว่ามัน งามแท้งามว่างามโพดงามโพงามบักโมบักแตงมันสามเดือนพี่น้องเอ้ย หัวดกดกหัวใหญ่ๆหัวหนาๆนะแม่เนาะ พาพี่น้องมาพาลูกมาบุสวนพี่น้องเอ้ย
ใช้ระบบผมอยากรู้ นี่เขาบอกมาว่าง่ายแม่
ใส่โอ้ยลูกกูล้มคุบโน ลุกลุกลุกแปลว่าเออใหญ่นะ
แซงพวกเพื่อน
เดี๋ยวก็ แต่ก็เปื้อนบริกินจ้ำ พี่น้องเออจะได้ก็ขอฝากบรรยากาศไปเพียงสัปดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
ภาษา ภาษากินมักแตงเบิดเลย
อืม ขอฝากบรรยากาศไปเพียงสัปดีจะได้ก็ขอบคุณสุขูสุคนนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามขอบปาเออวันใหญ่แล้ว
จับพ่อใหญ่
ใส่
ผูก
พยานบ่
ป้า สามโตผูก
บ่ เรามันครบได้
ป้าบุดแต่มันดีกว่า
ขอฝากบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้แล้วขอบคุณสุคูสุคนขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นางเลยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาครอบครัวเล็กๆที่กำลัง จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวพี่น้องนะก็กำลังพยายาม สร้างนั่นสร้างนี่ไว้ให้ลูกให้หลานนะอยู่พี่น้องเออตอนนี้กำลังตกแต่งเฮือนเฮ็ดเฮือนใหม่ ตกแต่งให้ดูดีกว่าเดิมเป็นตาอยู่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน เวลาจากไปกา สิบ่ได้หายห่วงเพราะว่าลูกหลานเขาเจ้ากา
โอ้ ทองเลยทีเดียว
มีอยู่มีกินเขาก็สบายใจไปก็บ่ห่วงพี่น้องเอ้ย
บอกวัดมึงเด้อกู
สำหรับนางน่ะบ่อีหยังดอกนางบ่ได้
บอลหัวประดอน
นางพยายามเฮ็ดให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้น้องนางอยู่
โดดเอาลูกโดดเอาพี่พี่
นางก็สิเฮ็ดเฮือนพี่น้อง จะก็ยังมี เอฟ ซี บางคนก็ยังสอบถามมาอยู่เนาะพี่น้องว่า เป็นอย่างเวลาถ่ายคลิปคือบ่เห็นพ่อบ่เห็นแม่ นางบ่มีพ่อบ่มีแม่เด้อจ้ะพี่น้องพ่อแม่นางเสียเบิดแล้วจ้าเสียแต่น้อยๆพุ่นละจ้านางเป็นลูกกำพร้า นางก็อาศัยอยู่กับน้องกับหนุ่มแหละครอบครัวที่สมบูรณ์แบบนางก็สิมีแค่
ที่เรากองเข้ามาเป็น
นี่แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าทั้งน้องชายแหละพี่น้องก็มีห้าคนแหละครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ที่ที่อยู่กินน้ำกันไปจนตายจน สิเฝ้าฝีเฝ้าไข่กันกันดีแหละจ้าสี่คนนี่แหละจ้า
แม่จะโป๊เด้อแม่ไอ้มันปอกโลที่พ่อนะแล้วของ
บ่ ก็ เป็นครอบครัวเล็กๆพี่น้องเอ้ย
หัวมันยังไง
ครอบครัวเล็กๆแล้วก็ยังอายุน้อยกันอยู่
เบิ่งดีกว่า
ก็พากันเฮ็ดพากันสร้างเลยพี่น้อง
ใบคือแดกใบคือหมาองุ่นหมากสตรอเบอรี่
เพราะว่าพ่อแม่เขาก็บ่มี
โอ้แม่มันแม่ตักแตแม่เอ้ย
พ่อแม่ก็เสียแต่น้อย
มันแม่
จะได้ก็ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อจ้าสบายดีจ้า